ผู้สูงอายุข่าวจริงล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด ผ่าน ห้า ข้อนี้ครบ ได้เงินเพิ่ม สามร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ผ่าน ห้า ข้อนี้ครบครับ หากคุณมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน หรือว่าคุณดูเผื่อครอบครัวคุณ คนในชุมชนคุณ คนในหมู่บ้านคุณครับ ถ้าผ่าน ห้า ข้อนี้ครบ แล้วคุณต้องทำให้ครบนะครับ เพราะบางข้อเนี่ยยังทำทันนะ แล้วก็จะได้ สามร้อย บาท เงินตรงนี้เป็นเงินสดด้วย แล้วโอนเข้าบัญชีธนาคารด้วยครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ นะครับ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย ง่ายๆเลยก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ถ้าพูดง่ายๆก็คือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ครับ คือบัตรประชาชนรุ่นใหม่นั่นเอง โดยคุณต้องทำการลงทะเบียน แล้วการลงทะเบียนคุณต้องผ่าน จากนั้นครับ หลังจากลงทะเบียนผ่านแล้ว การตรวจสอบคุณสมบัติ ก็ต้องตรวจสอบแล้วผ่านด้วย จากนั้นการอุทธรณ์ผล ก็ต้องผ่านครับ ลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน และก็อุทธรณ์ผลผ่านครับ คุณต้องผ่านทุกส่วน อุทธรณ์ผลในกรณีนี้ก็คือคุณเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติแล้วไม่ผ่านใช่ไหมครับ แล้วไปยื่นอุทธรณ์ผล แล้วผลตรวจสอบอุทธรณ์ผลผ่านก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น จะเป็นตรวจสอบคุณสมบัติผ่านอะไรต่างๆเนี่ยก็ถ้าผ่านก็คือผ่านนั่นเองครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งครับ ถ้าคุณได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ล่าสุดเนี่ยก็คือผ่าน คือคุณได้เงินทุกเดือนเป็นประจำ อันนี้เนี่ยคุณก็จะ ได้ครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ คือคุณต้องยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ย โดยทำที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส แบบ อี เค วาย ซี อี เค วาย ซี ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนที่ธนาคารที่ผมได้เล่าไปที่ผ่านมา โดยคุณต้องทำให้ได้วันสุดท้ายเนี่ย คือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ การยืนยันตัวตนนี้ คือหลายๆคนเนี่ยได้ทำการยืนยันตัวตนไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่จะได้ในครั้งนี้เนี่ย ถ้าคุณยืนยันตัวตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ว่าคุณจะได้เงินในครั้งนี้ แต่หากว่าคุณยังไม่ได้ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย แล้วคุณเพิ่งจะมายืนยันตนวันที่ ยี่สิบหก สิงหา อาจจะทันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายืนยันตนช้ากว่านี้ นะครับ เช่นเป็น กันยาเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้คือเลยนะ คุณจะไม่ได้เงินในครั้งนี้ครับ เพราะว่าเงินในครั้งนี้จะให้สำหรับกลุ่มคนที่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทัน ภายในวันสุดท้ายเนี่ย ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นครับ นี่คือข้อที่ สองครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ก็คือคุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลัก ทันภายในวันที่ห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ สำหรับเงินในครั้งนี้เนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนซึ่งบอกเลยว่าสำคัญมากๆเป็นช่องทางเดียวครับที่รัฐจะโอนเงินให้คุณได้หากคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ก็คือพูดง่ายๆคือคุณ เอาบัญชีธนาคารสมมุติว่าบัญชีธนาคารของคุณครับก็จะมีเลขบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ แล้วการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคือการเปลี่ยนเลข บัตรประชาชนของคุณ เป็นเลขบัญชีธนาคารนั่นเองนะพูดให้เข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้ก็คือจากที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาคนจะโอนเงินให้คุณครับเขาต้อง กรอกเลข ธนาคารถึงจะโอนเงินให้ได้ แต่ครั้งนี้เมื่อคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนแล้วคุณสามารถกรอกเลข บัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับหรือว่าใครจะกรอกเนี่ยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณสิบสามหลักก็สามารถโอนเงินให้คุณได้เช่นเดียวกัน แล้วทำไมรัฐต้องใช้ช่องทางนี้เพราะว่ารัฐมีข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคนไทยนะครับก็คือมีทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะดังนั้นเนี่ย การที่คุณผูกข้อมูลบัตรประชาชน คือช่องทางที่รัฐจะโอนเงินให้กับคุณได้เพราะว่า ถ้ารัฐต้องการข้อมูลที่เป็น บัญชีธนาคารนะครับ มันจะวุ่นวายมากในการส่งข้อมูลแต่ถ้ารัฐใช้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบัญชีคุณปิดคุณก็แค่ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยด้วยบัญชีธนาคารใหม่นั่นเองตรงนี้นะเลยคุณต้องทำเรื่องนี้วันสุดท้ายเนี่ยคือห้ากันยายนหกเจ็ดนะครับ ก็ข้อที่สามตรงนี้คุณทำแล้วหรือยังถ้าคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนวันที่ห้ากันยายนหกเจ็ดเรียบร้อยครับก็ถือว่าผ่านข้อที่สามข้อนี้ครับ ต่อไปข้อที่สี่ คุณจะต้องเป็นกลุ่มคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะ หากคุณไม่ใช่กลุ่มคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปครับไม่ใช่ผู้สูงอายุจะไม่ได้ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเงินครั้งนี้จะให้เพิ่มเป็นเงินพิเศษครับที่เป็นโครงการที่พิเศษเพิ่มเข้ามา สำหรับของผู้สูงอายุนั่นเองครับโดยครั้งนี้เนี่ยก็จะให้สำหรับคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไป บางคนต้องบอกตามตรงว่าจะได้สามร้อยบางคนจะได้สองร้อยบางคนจะได้หนึ่งร้อยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับอายุขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับโอเคนะอันนี้คือข้อที่สี่ครับเป็นกลุ่มคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป ถึงจะได้เงินครับ ถ้าผ่านข้อนี้แล้วข้อที่ห้าที่ต้องผ่านคือ คุณจะได้เงิน สามร้อยบาทครับเข้าในบัญชีธนาคารบัญชีธนาคารไหนก็คือบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันใดวันหนึ่ง นะครับ วันใดวันหนึ่งตรงนี้แล้วข้อสำคัญที่ผมอยากจะฝากเอาไว้กับทุกท่านด้วยก็คือบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย ผมแนะนำเลยครับว่าบัญชีธนาคารนั้นเนี่ย คุณจะต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน สมมติว่าคุณผูกไว้กับธนาคารไหนก็แล้วแต่นะครับธนาคารรัฐธนาคารเอกชนหรือธนาคารอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเช็คว่าบัญชีนั้นมีการโอนเข้าโอนออกได้ไหมนะครับ หลักๆก็จะเป็นโอนเข้าลองโอนเข้าดูครับถ้าโอนเข้าโดยการกรอก เลข บัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปในการเลขพร้อมเพย์ครับ ถ้าเลขพร้อมเพย์บัตรประชาชนแล้วลองโอนดูครับแล้วมันเข้าในบัญชีนั้นดูมันเข้าได้หรือมันขึ้นว่าโอนได้ก็คือสำเร็จแล้วนะครับหรือว่าจะลองโอนจริงเลยก็ได้หรือว่าถ้ามันขึ้นว่าโอนได้ มีชื่อคนเป็นชื่อคุณ ก็แสดงว่าเวลารัฐทำการโอนเงินให้คุณเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาสามารถโอนเข้าได้นะครับ ทีนี้พอ คุณได้รับเงินเนี่ยการได้รับเงินคุณต้องเข้าใจตรงนี้ครับว่าการได้รับเงินจะได้วันใดวันหนึ่งเท่านั้น คุณจะได้วันที่สิบเอ็ด ถ้าคุณได้สิบเอ็ดแล้วสิบสอง สิบสามคุณก็จะไม่ได้ ถ้าคุณได้วันที่สิบสองแล้ววันที่สิบเอ็ดกับสิบสามคุณจะไม่ได้ หรือถ้าคุณได้วันที่สิบสามแล้ว สิบเอ็ด สิบสองคุณจะไม่ได้นะครับ ได้วันใดวันหนึ่งเท่านั้นก็คือได้สามร้อยเท่านั้นไม่ใช่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามวันละสามร้อยเป็นเก้าร้อยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เรื่องจริงก็คือได้สามร้อยวันใดวันหนึ่งเท่านั้นครับแต่บางคนจะได้สองร้อยบางคนจะได้หนึ่งร้อยอันนี้เนี่ยก็เป็น อยู่ขึ้นอยู่กับอายุอะไรต่างๆด้วยนะครับรายละเอียดตรงนั้นนะก็ไปดูวันนั้นเลยครับว่าคุณได้สามร้อย สองร้อยหรือหนึ่งร้อย นั่นเองโอเคนี่คือแต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านห้าข้อนี้ครบเนี่ย ยังไงคุณก็ได้แน่ๆนะครับแต่จะได้สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย ก็เป็นประมาณนี้ครับสรุปเลยก็คือแบบนี้นั่นเองครับ หากคุณผ่านห้าข้อนี้ครบครับย้ำว่าผ่านครบนะคุณก็จะได้เงินเพิ่มสามร้อยบาท โอนเข้าบัญชีธนาคารสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ครับก็ยินดีกับทุกท่านล่วงหน้าด้วยที่จะได้เงินในส่วนตรงนี้ครับ หากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาฝากทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องฝากกับทุกท่านด้วยครับในส่วนของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็คือ จะมีการนะครับยกเลิกหรือว่าตัดสิทธิ์บัตรนะครับก็คือจะมีการกลุ่มคนที่ถูกตัดสิทธิ์ มีสี่กลุ่มคนจะเป็นคุณหรือเปล่าหลังวิดีโอนี้อันนี้คือตัดสิทธิ์ในเดือนตุลาคมนะครับ ก็หลังวิดีโอนี้ไปดูได้ว่าคุณโดนอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่าครับ